สุดยอดเจ้าสำนักแห่งประวัติกาลตอนที่ สองร้อยห้าสิบสอง ถึงตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ เฮ้ยจะตัดยังไงดีล่ะเนี่ยไม่ใช่ว่าตัดหินออกไปแล้วจะเจอสมบัติที่แท้จริงเท่าเม็ดข้าวแบบนี้มันก็แย่อยู่นะ ศิลานี้นั้นเป็นศิลาที่ถูกหล่อเลี้ยงหากว่ามันถูกแยกออกจากสมบัติแล้วก็มันก็จะเป็นเพียงแค่ศิลาธรรมดาเรื่องง่ายๆเช่นนี้เราก็ผ่าตรงกลางไปเลยสิ ขอข้าลองดูหน่อยโอ้เช่นนั้นก็ยินดีต้อนรับการตัดศิลานี้ล้วนคล้ายกับเกมกระบี่เล่มแรกนั้นอาจจะยังไม่สามารถเปิดอะไรมันได้แต่ว่าการตัดครั้งแรกนั้นคือโอกาสชั้นยอดมากที่สุดเลยล่ะเพราะแบบนั้นแล้วข้าจะไม่ปล่อยให้กระบี่เล่มแรกนั้นเป็นของคนอื่นไปเด็ดขาด นี่เจ้าโอ้โหดูเหมือนว่าจะมีโชว์สนุกสนุกซะแล้วสิ เคล็ดวิชากระบี่ปากัวคิดจะเดิมพันด้วยชีวิตอย่างนั้นหรือข้าไม่ยอมหรอกนะ ในตอนนี้จูอี้ก็ได้ตัดไปแล้วหนึ่งต่อไปก็มีแต่ต้องตัดด้วยวิธีพิเศษเท่านั้น ถ้าหากว่าเขาเป็นน้องของฮัวเฉินเกรงว่าจิตสังหารที่จะลงมือของฮัวหมิงนั้นก็ง่ายต่อการจัดการยิ่งนักถึงแม้ว่าจิตสังหารนี้จะสามารถหลอมรวมเข้ากับวิชากระบี่ปากัวของข้าก็ล้วนแล้วแต่มีความคิดที่ต้องตระหนักรู้ชายผู้นี้เป็นคนที่น่าเกรงขามยิ่งนักหากว่าฮัวหมิงผู้นี้ไม่ตายไปเสียก่อนแล้วก็เขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญของตระกูลฮัวแน่ๆในตระกูลฮัวนั้นได้จัดอันดับความแข็งแกร่งของฮัวหมิงไว้ที่อันดับสองแต่ว่าใครคือคนแรกกันนะข้าสงสัยยิ่งนักหลังจากที่จูอี้ได้ทำการตัดกระบี่เล่มแรกไปก็ไม่มีใครทำการตัดอีกเลยไม่มีผู้ใดที่จะเป็นคนต่อไปแล้วอย่างนั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้นกระบี่แต่ละเล่มนั้นล้วนแล้วมีโอกาสตัดโดนสมบัติกันทั้งนั้นแต่พ่อค้าเจ้าของสมบัตินี้ล้วนมีความสามารถในการยับยั้งความหวั่นใจได้สินะนี่ก็คงไม่ให้แค่โอกาสครั้งเดียวเหตุใดต้องลังเลด้วยข้าขอลุยเลยก็แล้วกัน แต่ข้าขอถามไว้ก่อนเลยว่าพี่ชายคงไม่ได้แกล้งหรอกว่าศิลานี้บริสุทธิ์ใช่ไหมข้าขอให้สัจจะกับพวกท่านทุกคนเลยว่าข้านั้นไม่ได้หลอกลวงอย่างแน่นอนถ้าหากว่ามันไม่เป็นจริงล่ะก็ข้าจะคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยล่ะถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นข้าก็ขอลองดูอีกสักครั้งก็แล้วกัน นี่เดี๋ยวสิ นี่เขาถึงกับแย่งตัดเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮึถ้าหากว่าล้มเหลวอีกแล้วก็ก็บอกเลยได้ว่าเป็นพวกที่ไม่ได้เรื่องนะแต่พอล้มเหลวก็หนีไปซะอย่างนั้นน่าไม่อายยิ่งนัก ในความเห็นของข้าฮัวหมิงไม่สามารถที่จะอดทนต่อความพ่ายแพ้ได้เขานั้นน่ะไม่ได้สนใจว่าจะกำไรหรือขาดทุนหรอกนะเพราะงั้นสมบัติชิ้นนี้หาได้มีความสำคัญกับเขาไม่ อย่างนี้นี่เองสินะข้าน้อยจู่อี้ขอทราบนามของท่านจะได้ไหม ข้าน้อยมีนามว่าจือเสี่ยวเต้ากู่งั้นกระบี่เล่มถัดไปก็ขอเชิญสหายเต๋าก่อนเลยจะดีไหม ได้สิข้ากำลังสนใจอยู่พอดีเลยล่ะ เพียงแค่สามอย่างนั้นหรอดูเหมือนว่าสมบัติชิ้นนี้ข้าคงจะไร้วาสนาสินะถ้าหากว่ายังคงทำแบบนี้อยู่แล้วก็ก็จะแบ่งออกเป็นสองต้องใช้กระบี่อีกสองเล่มสินะศิลาก้อนนี้ถูกตัดออกเรื่อยๆแต่พลังของมันนั้นยังบริสุทธิ์มากนะแม้จะใช้วิชาสำรวจก็ยังไม่อาจที่จะลดทอนพลังของมันได้จูอี้เจ้าคงจะสัมผัสถึงพลังบางอย่างจากศิลาทมิฬนี้ได้สินะถ้าหากว่าเขาเลือกฟันจากข้างๆแล้วก็กระบี่เล่มนี้ก็จะสามารถบอกความแตกต่างได้ หยุดซะของชิ้นนั้นน่ะจะต้องเป็นของเราแน่นอนว่าศึกสุดท้ายน่ะมันย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่นั่นน่ะก็หาใช่ปัญหาหรอกนะ ปากกาแห่งแสงและความมืดโถ่ย รีบลงมือกันเถอะอย่าปล่อยให้มันได้หัวหดอยู่ในกระดอง สมกับเป็นผู้ที่สามารถต้านทานพลังของระดับวิญญาณได้ณภายในหม้อมังกรของชิ้นนี้นะเป็นของข้าแล้วพวกเจ้าคงเป็นคนจากราชวงศ์ฉินสินะแล้วมาทำไมกันล่ะเจ้าจะลงมือต่ออย่างนั้นหรือรีบกลับไปบอกองค์หญิงซิงหวินซะว่าให้นางเป็นผู้นำคนต่อไป คงทำให้สหายเต๋ากู่รอนานแล้วสินะสหายจูอี้ท่านก็สุภาพยิ่งนะหากว่าท่านมีเวลาล่ะก็ช่วยตามข้ามาทีสิข้าอยากจะแนะนำเหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องของข้านะ เขี้ยวของอสูรทมิฬนับว่าน่าสนใจยิ่งนะก่อนหน้านี้ข้าก็เคยสุ่มเจออยู่นะมันมาจากอสูรวิหกทมิฬนะเรียกได้ว่าพลังของมันที่เอ่อล้นออกมาเป็นพลังแห่งความมืดมันมีฉายาว่าราชาแห่งความตายเนื่องจากว่าพลังความมืดที่อยู่ในตัวของมันนั้นมันเลยเป็นหนึ่งในสัตว์อสูรราชาทมิฬที่แท้จริงอสูรหมิงตู้เป็นอสูรโบราณที่มีพลังความมืดที่โหดเหี้ยมยิ่งนะมันมีฟันที่เป็นเอกลักษณ์และการตระหนักรู้ของมันเรียกได้ว่าอยู่ในจุดสูงสุดเลยก็ว่าได้ เต๋าหมิงกัวแห่งวัดมหาเสน่ห์เองก็สามารถที่จะควบคุมพลังแห่งความมืดได้เช่นกัน ทั้งวิชาแสงและความมืดสองวิชานี้ล้วนเป็นวิชาที่ถูกศิษย์ของเราเก็บไว้หมดแล้วสุดยอดยิ่งนัก นี่ศิษย์พี่สองข้าจะขอแนะนำให้ท่านรู้จักพี่หญิงท่านนี้ เต่าจือเสี่ยวหลี่กุ้ยอินพี่สาวหลี่นะนี่เจ้ากำลังทำสิ่งใดอยู่ เมื่อคู่ข้าได้ผลไม้วิญญาณของศิษย์พี่หญิงเข้ามา ซึ่งข้าเลยก็ตามนางมาเพื่อหวังว่าจะได้เพิ่มอีกลูกนะเจ้านี่ชอบกินผลไม้ของคนอื่นจริงๆนะ แล้วเจ้าจะแลกอะไรกับนางก็แลกไปสิ อย่างน้อยจะได้ไม่กลับไปมือเปล่า โอ้ใช่ใช่ลืมไปเลย นี่ศิษย์พี่หญิงหากข้าคิดอยากจะแลกผลไม้อัศนีนั่น ท่านจะโอเคหรือเปล่า ข้าจะเอาสมบัติมาแลกกับท่านเหมือนกันนะ
สมบัติชิ้นนั้นก็หาว่าเป็นของหายากอะไร หากว่าเจ้าชอบก็แค่กินไปนั่นก็โอเคแล้ว
กู้หินนี่มันอะไรกันเหตุใดเจ้าไม่เห็นใจดีกับข้าแบบนี้บ้างล่ะ
ปกติผลอัศนีเจ้าก็กินบ่อยเป็นประจำ แล้วยังจะให้ข้าใจดีอะไรอยู่อีกล่ะ
นี่กูเลยเจ้าหาของกินอยู่อีกอย่างนั้นหรือ
โต้ขุนนี่เจ้าเป็นบ้าอะไรอีกอยากจะโดนหมัดของข้าหรือยังไงกัน
ข้าคิดอยากจะเห็นสหายเต๋าโต้ขุนกับสหายกู่ประลองกันสักครั้งยิ่งนัก เอาแบบนี้เป็นไงหากชนะเจ้าหมีใหญ่นี้ได้สักครั้งแล้วก็ข้าเองก็คิดอยากจะลองป่ามือกับสารหลัวเหอนะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นพวกเจ้าฝั่งเหนือใช้วิชาอะไรพวกนั้นด้วย เชี่ยวชาญด้านหุ่นเชิดวิญญาณสินะ ดูท่านอกจากนิกายคงไหว บทวิชาเทพคงไหวท่องยุทธก็คงมีแต่ราชาฝั่งเหนือนี่แหละ วิชาของพวกเจ้าล้วนเป็นของแสลงกับข้านะสิ แต่ว่าเจ้าก็วางแผนมาได้ดีอยู่นะ ถ้าหากว่ามีโอกาสสักครั้งสารหลัวเหอผู้นี้ ก็อยากลองคิดจะป่ามือรับวิชากับสหายเต๋าจากนิกายปฏิหารสวรรค์ทั้งสองเหมือนกัน หากว่าเรามีวาสนาก็อาจจะได้เจอกันสักครั้ง ข้าก็ด้วย ใครกันน่ะณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อยห้าสิบสี่ คลิปนี้นะครับจัดไป สาม ตอนเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันสั้นติดต่อกันมาหลายตอนกันไปแล้ว คลิปนี้ผมก็เลยแถมให้เพิ่มอีกตอนหนึ่งเพื่อให้มันจบลงในพอดีของเรานะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงตอนหน้าก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีครับ สวัสดีครับ